กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยครับผม วันนี้อยู่กับผมครับ NAT CHANNEL ครับผม วันนี้ก็ตามปกคลิปเนี่ยก็จะมาแบบรีวิวกิจกรรมรักนิรันดรครับผม ก็นี่เลยครับก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับผมเติมเพชรผ่านฝัน7วันฉันรักเธอครับผม ก็เริ่มตั้งแต่6เริ่มวันที่6เมษายนถึงวันที่12เมษายนครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับก็เข้าไปดูเลย ก็นี่เลยครับ ก็มาก็เป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม ก็มีแบบหลากหลายแบบรูปแบบเลยครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มันก็สายฟรีก็ได้ครับผมก็เติมก็ได้ครับผมก็แล้วแต่ทุกคนครับผม แล้วก็ไปดู คัดลอกก่อนนะแล้วก็ไปดู เงื่อนไขกิจกรรมว่ามันเป็นแบบไหนครับผมก็อย่าลืมกดลิงก์ผ่านผมเลยครับผมก็สำหรับทุกคนนะครับผมก็ใครกดมาผมกดกลับนะครับผม โอ้เชิญมาทำไมเนี่ยโอ้โห ก็กิจกรรมนี้เลยครับผม ใครกดมาผมกดกลับนะครับ ผมบอกเลยครับผม ก็ฝากทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยเลยนะครับ ผม ก็สิทธิ์ก็มาดูเงื่อนไขเลย สงกรานต์มีแค่3วันแต่ถ้าเธอเป็นแฟนฉันรักนิรันดร์ตลอดไป มาช่วย การเติมภาพฝัน7วันฉันรักเธอเนี่ยผม มันก็เป็นแบบนี้เลยครับผมก็ แชร์ภารกิจในลง Facebook หรือ Copy Link และแชร์ผ่าน ช่องทางอื่น ก็หมายถึงว่า แชร์ลิงก์นี้ให้ใครก็ได้แต่อย่าแชร์ให้ซ้ำกันนะครับผม แต่อย่าซ้ำย้ำแต่อย่าแชร์ให้ซ้ำกันนะครับผม ถ้าซ้ำกันมันก็จะไม่ได้สิทธิใน5สิทธิ นะครับผมก็ไม่ได้สักอันเลยครับผม แล้วก็ เพื่อรับ สิทธิในการสุ่มจิ๊กซอว์สูงสุดถึง5สิทธิครับผม ก็สายฟรีก็อย่าลืมห้ามพลาดนะครับผม5วัน5จิ๊กซอว์ต่อวันนะครับผมก็ ถือว่าคุ้มนะ ก็บอกเลยถือว่าคุ้มนะ เมื่อมีผู้เล่นคนอื่นไม่ซ้ำคนนี่เลย มันก็แบบไม่ให้ก๊อปปี้ส่งให้คนซ้ำครับผม ก็เข้ากิจกรรมผ่าน ทางลิงก์ที่ท่านแชร์ ก็หมายความว่าผมแชร์ลิงก์ให้คุณปุ๊บแล้วให้คุณก็ให้ทุกคนกดมาลิงก์ผมมันก็เข้ามา ในหน้านี้ของทุกคนเลยครับผม ก็นี่คือประวัติการสุ่มของผมครับเมื่อวานนี้ครับผมนี่เลย ก็แค่นี้ครับผมก็ผมก็มี5จิ๊กซอว์แล้วนะเมื่อวานนี้ผมก็ได้5จิ๊กซอว์ครับผม ก็มีแค่นี้ครับผมก็ ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วผมก็ขอร้องทุกคนครับว่าขอ ทุกคนกดผ่านแชร์ลิงก์นี้ผมใครกดมาผมก็กดกลับให้ทุกคนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเลย แล้วก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผม ก่อนที่จะจบคลิปก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ก็ ให้ทุกคนกดให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการรับชุด แบบไทยๆเลยก็จบเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย